ใครกำลังปั้นช่องให้มีผู้ติดตามครบพันเพื่อที่จะขายของใน TikTok Shop คุณต้องดูคลิปนี้ เพราะครูนอร่าจะบอกว่าคุณไม่ต้องปั้นช่องให้ครบพัน คุณก็สามารถขายของใน TikTok ได้ เทคนิคของมันก็คือแค่ทำให้หน้าช่องของตัวเองมีตะกร้า ก็สามารถสร้างเงินสร้างรายได้จาก TikTok ได้แล้วค่ะ ทีนี้ทำยังไงให้มีตะกร้า วิธีที่ 1 สมัคร TikTok Shop Seller หลังจากนั้นให้เชื่อมโยงช่อง TikTok ของคุณที่มีผู้ติดตามเพียงแค่0คนก็ได้นะคะ ให้มาเป็นบัญชีแบบ Marketing ให้กับทาง TikTok Seller ที่คุณได้สมัครเปิดไว้ ส่วนวิธีที่ 2 ที่จะได้ตะกร้ามาก็คือคุณไม่ต้องสมัคร TikTok Shop Seller เลย แต่คุณต้องมีผู้ติดตามให้ครบ 1,000 คุณจะสามารถกดสมัคร TikTok Shop Creator ได้ ซึ่งจะสามารถนำสินค้าจากร้านอื่นมาวางขายที่หน้าช่องของตัวเองได้เลย อันนี้จะไม่ยุ่งยาก แต่จะไม่สามารถขายสินค้าของตัวเองได้นะ สมมติในอนาคตคุณมีสินค้าของคุณขึ้นมา คุณจะเอาสินค้าของคุณมาวางขายไม่ได้ คุณต้องไปสมัคร TikTok Shop Seller ก่อน คิดว่าคลิปนี้คงจะเคลียร์นะคะ แต่ถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็พิมพ์มานะจ๊ะ